สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ทุกความศรัทธาเป็นบ่อกเกิดแห่งความเชื่อ สิ่งต่างๆมากมายที่มีให้เราเห็นในสังคมไทย และเป็นกระแสต่างๆมากมาย จากสถานที่ขอหวยในประเทศไทยก็มีมากมายเช่นเดียวกัน ที่หลายคนต่างสรรหาและเชื่อกับเรื่องราวความเชื่อเหล่านั้น เมื่อใกล้ถึงวันหวยออกทีไร นักส่องเลขก็จะพยายามหาตัวเลขเด็ดๆกัน ทุกๆความเชื่อนั้นก็คือความรู้สึก ส่วนบุคคลที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ อย่างเรื่องราวของเลขเด็ดจากพญานาคที่หลายคนเชื่อเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน และมีหลายคนที่เชื่อเรื่องราวของพญานาคอย่างหมดใจ หลายคนคงมีคำถามค้างคาใจว่าหากเรามีความศรัทธาในพญานาคแล้ว ท่านจะช่วยเหลือเกื้อกูลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นจริงหรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้มีให้เห็นมากมายที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาและผลของความเชื่อและความลบหลู่มีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตำนานพญานาคที่เราอาจเคยได้ยินผ่านหูกันมาแล้ว ได้เห็นหรือได้สัมผัสเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่ยากยิ่งที่จะหาคำตอบ อย่างไรก็ตามไม่สามารถพูดได้ว่าพญานาคไม่เคยมีอยู่จริง เพราะเรื่องราวที่ยากจะอธิบายนี้ได้ประสบพบเจอกับตัวเองกันมาแล้วหากกล่าวถึงพญานาคคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนกราบไหว้บูชาและได้โชค มีความเชื่อว่าพญานาคสามารถให้คุณแก่ผู้บูชาได้ และช่วยส่งเสริมชะตาชีวิตหนุนดวงของเราหากใครบูชาสามารถช่วยสร้างอำนาจบารมี โชคลาภเงินทอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผู้บูชาจำเป็นต้องอยู่ในศีลอย่างจริงจังย้ำเลยนะคะว่าต้องอยู่ในศีลในธรรมแล้วถึงจะสำเร็จผลและขอให้ทำบุญทำทานเป็นประจำ เหตุผลเนื่องจากพญานาคมีความเลื่อมใสในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง และจะเป็นไปได้หากเรานั้นได้ลองทำความรู้จักด้วยตนเอง ใครที่กำลังหาเลขเด็ดๆตัวเลขจากพญานาค เลขเด็ดเด่นๆจากพญานาคที่เหล่าบรรดาคอเลขคอหวยตีกัน นั่นคือ สาม หก เก้า เลขมงคลคือเลข สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าสี่สาม เจ็ดสี่ศูนย์ ตัวเลขที่เราให้ไปนั้นเป็นตัวเลขจากความเชื่อส่วนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นตัวเลขเด็ดจากพญานาคให้โชค แต่ทุกความเชื่อนั้นแล้วแต่บุคคลว่าจะเชื่อดีไหมแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราเองก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันไม่มีอยู่จริง ฉะนั้นแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย